สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอมาอยู่นอกสถานที่แต่มีไพ่มาสำหรับเพื่อนๆเนาะจะได้อัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะแต่วันนี้ลมค่อนข้างแรงอะไพ่ปลิวหลายรอบแล้วแม่หมออัดใหม่แล้วกันนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บเดียวนะเพื่อนนะเอามุมนี้แล้วกันนะคะคราวนี้พลังงานไพ่จะเป็นของใครขอสับแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ก็ขอสับทีเดียวแล้วกันนะเพื่อนนะเพราะว่า มันลำบากนะลืมเอาขาตั้งกล้องมานะแต่อยากทำคลิปให้เพื่อนๆคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าพลังงานไพ่เนี้ยจะเป็นของใครวันนี้โอ้ my god ฝั่งของเขาค่ะคุณเป็นสี่ถ้วยเขารู้สึกแย่นะแม่หมอรู้สึกว่าเขารู้สึกแย่เหมือนแบบว่าเขากำลังเบื่อหน่ายกับการกระทำของตัวเขาเองหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตเขาเขามีความ น้อยอกน้อยใจ เหมือนกับคนที่โทษตัวเองกับการกระทำบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องหยุดนิ่งหรือว่าเป็นไปไม่ได้กับการกระทำที่เขาเลือกทำแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นว่าเขาเลือกทำให้มันเกิดขึ้นเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะนะคะแล้วฝั่งของคุณล่ะเขารู้สึกแย่นะแม่หมอรู้สึกว่าเขาเขาไม่ได้มีความสุขนะพลังงานในฝั่งของเขาอะฝั่งของคุณเป็น The Fool คุณทำตัวของคุณให้เป็นมีความสุขคุณชิลอะค่ะคุณจะไปไหนคุณก็ไปได้คุณอยาก เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่าความคุณแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของความสุขอะ The Fool สำรับเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ดูแบบ ไม่มีคุณค่าไปวันๆหรือว่าปล่อยชิลไปวันๆนะเพราะดูการแต่งตัวของเขาสิดูมีระดับเลยใช่ปะแล้วดูแบบดูมีความสุขมีดอกไม้ริมทางแล้วมีสัตว์เลี้ยงคุณดูมี happy กับชีวิตตัวเองแล้วก็รู้สึกเป็นอิสระ ความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะถูกปล่อยปล่อยปล่อยให้แบบให้เงียบเหงากันไปอะฝั่งของเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่หยุดนิ่งความสัมพันธ์แล้วมาวันนี้เขาอาจจะ มองคุณว่าคุณเป็น The Fool แล้วอะคุณเป็นความสุขให้ได้ตัวเองแล้วคุณไปไหนก็ได้มีชีวิตที่อิสระอยากทำอะไรก็ทำแต่ดูเขาดิดูเขาเป็นสี่ถ้วยดิเขาไม่ได้มีความสุขอย่างคุณนะเขาชีวิตเขาถูกกำหนดโชคชะตาหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องจมอยู่กับสิ่งที่ตัวเป็นตัวเองแบบเดิมๆซ้ำๆอะเขาเหมือนกับเขาไม่เปลี่ยนตัวเองแล้วก็เออหรือว่ามันเป็นที่นิสัยของเขาที่การกระทำของเขามันไม่เปลี่ยนตัวเองมันทำให้เขาไปไหน ไม่ได้หรือว่าทำอะไรก็ไม่ไม่ไม่ได้ดั่งใจของเขาอะนะดูเบื่อๆยังไงไม่รู้แล้วตัวของคุณเป็น The Fool อะแม่หมอใช้กระเป๋าแม่หมอเนี่ยในการในการหนีบไพ่แล้วกันนะคะเพื่อนๆขยับนิดนึงไหมแป๊บนึงนะจะได้ไหมเออแบบนี้ก็ได้เนาะอะบรรยากาศอะนะคะโอเคคราวนี้ลมมันแรงค่ะเพื่อนคราวนี้นะอะแล้วตัวเขาล่ะเออแม่หมอจะสับหลังกล้องตัวเขาเองอะเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยลึกความสุขความเติมเต็มพลังแห่งสายน้ำความใจดีความเยือกเย็น การที่ ถ้วยเขารู้สึกถึงความการขาดไปของพลังดีๆอ่ะเขารู้สึกว่าเขาสูญเสีย <laughs> เขาสูญเสียหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนี่มันเหมือนรักครั้งเก่าหรือความรักที่เขาเคยมีก็ได้นะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากได้ความรักนั้นกลับมา ซึ่งแม่หมอมองว่าเรามาดูพลังงานคุณและเขา ซึ่งแม่หมอเชื่อว่ามันเป็นพลังงานของคุณ ที่เขาไม่เคยรักษาให้มันดีในขณะที่มีคุณอยู่ เขาไม่ได้รักษาให้มันดีหรือว่าทำบางอย่างเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์น่ะ แล้วพอมาถึงวันนี้พอเขาจะเริ่มแก้ไขอะไรเนี่ย มันแก้ไขยากอะเพื่อน เข้าใจปะ มันแก้ไขยากเพราะว่าเพื่อนๆเริ่มหลุดพ้นจากสิ่งที่แบบ คือไม่มีเขาเรา happy อะ เอาง่ายๆ ไม่มีเขาฉันมีความสุข ไม่มีเขาฉันรู้สึกดี ลมแรง ไม่มีเขาแล้วรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่ต้องมานั่งเครียด ไม่ต้องมานั่งทุกข์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวคุณเองตอนนี้ล่ะ ตัวคุณเองตอนนี้คือ สำหรับบางคนนะ เป็น Hierophant สงบสุข อยู่ได้อย่างมีความสุขสบายใจ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น คุณตื่นรู้แล้วเข้าใจสัจธรรมของชีวิต จริงๆแล้วตัวคุณเองอะนะ พลังงานของคนที่แบบปล่อยวาง บางคนเข้าวัดทำบุญ ปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่นะ บางคนไปแบบไปทางสายศาสนาของตัวเอง ไม่ว่าจะใครจะเป็น เอ่อ ฮินดูเนาะ ก็ไปไหว้พระพิฆเนศ ใครชาวพุทธแท้ก็ไปไหว้พระทำบุญทำทานเสริมบารมีให้ตัวเอง บางคนเป็นคริสต์ก็ไปนับถือเทพเจ้า เอ่อ เป็นนับถือพระเจ้าของคุณอะไรเงี้ย รู้สึกมีความสุขกับ กับการที่แบบว่าปล่อยวางได้แล้วอะ สุข สุขอย่างจากข้างในอะ นี่คือพลังงานของคุณ และเป็นพลังงานที่เขาเห็น เห็นแต่ตัวเขาไม่ได้มีความสุขเพราะสี่ถ้วย เพราะเขารู้สึกว่าเขา เขารักษาคุณไว้ไม่ได้ เพราะว่าการกระทำที่แบบบางครั้งนะ บางคนเหมือนกันจะ จะทำอะไรบางอย่างที่จะอยากได้ความรักความเข้าใจกลับมา แต่เลือกกระทำในสิ่งที่ผิด พอกระทำในสิ่งที่ผิดแล้วมันยิ่งทำให้คุณหายจากชีวิตเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้น แล้วยังไงตอนนี้เขารู้สึกยังไงต่อ โอ้ย สามดาบอะคุณ เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดหัวใจ เขาทำคนคนนี้นะ Hierophant ขึ้นฝั่งคุณนะ ไพ่เทพเจ้า ไพ่พระขึ้นฝั่งคุณ คุณจะได้รับความคุ้มครองจากพระ พระเจ้า คุณจะได้รับความคุ้มครองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณอ่ะเป็นคนที่ทำดีมาตลอด หวังดีกับคนคนหนึ่งมาตลอด คุณได้รับความคุ้มครองแน่นอน ส่วนเขา ถ้าเขาเคยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในการที่จะทำร้ายให้คุณเจ็บปวดหัวใจ ความเจ็บปวดนั้นน่ะกำลังจะถูกย้อนคืนกลับไปหาบุคคลที่ส่งมา มันก็เหมือนไปรษณีย์เนาะเพื่อนที่บอกว่าเขาส่งมาแล้วไม่มีผู้รับ อันนั้นคือตีกลับไปที่คนส่งถูกปะ เขากำลังจะเจอวิบากบางอย่างที่เขาทำร้ายหัวใจตัวเขาเอง เขาทำร้ายคนที่รักเขา เขาทำร้ายคนที่ดีกับเขาอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวรกรรมมันมีจริงอะ พลังงานไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ย แม่หมอเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่หมออ่านไพ่ไม่ได้สักที เพราะว่าไพ่อยากให้เล่าเรื่องแบบนี้ แล้วเมื่อกี้แม่หมอไม่ได้อ่านไพ่พลังงานแบบนี้นะคะ แล้วไพ่ก็ปลิวว่อนไปหมดเลยแบบแม่หมอต้องวิ่งไปเก็บอะเพื่อน <laughs> โอ้ยแล้วดีไม่ปลิวลงน้ำนะเนี่ย แล้วพลังงานของเทวดาของแม่หมอขึ้นมา คือองค์นี้แม่หมอเป็นเห็นเป็นพระพิฆเนศนะคะ โอเคนะคะ คราวนี้ คุณล่ะ ตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงอีกตอนนี้ สถานการณ์ของคุณเป็นยังไง คุณเป็น Queen of Wands นะคะเพื่อน คุณผ่าน อุ้ยมันขึ้นมาสองใบแม่หมออ่านสองใบเลยนะ คุณผ่านการเจ็บปวดและสูญเสียไปแล้ว ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้แล้ว ห้าถ้วยกลับหัว คือคุณไม่เศร้าแล้วอะ คือความเศร้า ความไม่สบายใจ ความทุกข์ทั้งหลาย มันถูก มันถูกเยียวยาโดยตัวคุณเองด้วยการเข้าใจชีวิต แล้วก็สัจธรรม ในการที่แบบคุณยอมรับความผิดได้ เอ่อ คุณยอมรับในสิ่งที่ ที่มันไม่ควรก้าวข้ามได้แล้ว อย่างเช่นว่า ถ้ามันทุกข์มาก มันเจ็บปวดมาก คุณก็ไม่อยากที่จะกลับไปในความสัมพันธ์นี้ใช่ไหมคะ เสียงดังเนาะ เพราะว่าเขาล้างรถนะ เพื่อนๆ แม่หมอต้องขอโทษด้วยนะ แต่ก็ขอให้เพื่อนๆได้ยินเสียงแม่หมอนะ เอ่อ อีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เสียงฉีดน้ำดังไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะ จะตะเบงเสียงให้ละกัน คุณไม่ทุกข์แล้วอะ คุณยอมรับกับความ ความ ความเจ็บปวดในอดีตได้แล้ว เพราะตอนนี้คุณคือ คือ Queen of Wands คุณไม่ใจดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ แล้วคุณดูแลตัวเองดีมาก คุณเข้มแข็งขึ้นนะ เป็นผู้หญิงที่ ที่มีสิงโตอยู่ข้างหลังคุณเห็นไหม เนี่ย คุณรู้สึกเข้มแข็ง แล้วคุณรู้สึกมีความสุข แล้วคุณรู้สึกว่าต่อไปนี้นะ ถ้าใครจะมาทำร้ายฉัน หรือทำร้ายจิตใจของฉัน ทั้งๆที่ฉันดีใส่อะ ก็อย่าหวังว่าฉันจะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะ มันไม่ใช่เป็นพลังงานของคนที่จะให้อภัยอย่างเดียวอะ ถ้าใครร้ายกลับมาคุณก็พร้อมที่จะ <laughs> เหมือนกับส่งคืนเขากลับอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนเป็นพลังงานนี้หรือเปล่า แล้วตัวคุณเองอะนะ สำเร็จแหละ ถ้าใครได้ Queen of Wands คือจะเป็นคนที่เก่ง คนที่มีความสุข คนที่มีเสน่ห์มากๆ เสน่ห์ล้นเหลือ สิ่งที่เขาเห็นก็คือ คุณจะมีเสน่ห์กว่าตอนที่เขา ตอนที่มีเขาอยู่ในชีวิต แล้วคุณสามารถเลือกได้ด้วยนะ เพื่อนๆนะ ขอเสียบไว้ตรงนี้ก่อน พลังงานคุณค่อนข้างดีในวันนี้ คือวิบากกรรมที่เขาคือคนที่เคยคิดร้ายกับเราอะ ทำร้ายเราอะ ตอนนี้พลังงานเป็นสามดาบไปตกที่เขา แล้วเขารู้สึกไงกับคุณอีกอะ เฮ้ย เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาหนักนะคุณ เขารู้สึกว่ามีแต่เขาเหมือนกับว่ามันมีคำพูดบางอย่างที่เขาเจอต่อว่าต่อขาน หรือว่าคำพูดบางอย่างที่ ที่มันเหมือนแบบบางครั้งนะ ความรู้สึกอันนี้คือถ้ามีใครมาตักเตือนเขาหรือเตือนสติเขา หรือว่าทำให้เขาได้ตื่นในสิ่งที่เขาได้กระทำอะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณพยายามสื่อออกมาว่าสิ่งที่เขาทำอะ มันไม่ มันไม่ถูกต้องเสมอไป เขาน่าจะเป็นคนที่ไม่เคยผิด เขาน่าจะเป็นคนที่ถูกเสมอ และเคยคำพูดบางอย่างที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจเห็นปะ มีสามดาบแบบเนี้ย เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด ตอนนี้พลังงานของความเจ็บปวด Nine of Swords กลับคืนมาสู่เขา หรือเขานะ พลังงานคือเขาอะอยากกลับมาตั้งแต่หนึ่งถ้วย แต่การกลับมาของเขาอะเหมือนกับคนที่ทำไม่ถูกที่ หรือว่าทำ ทำวีรกรรมบางอย่างที่แทนที่จะกลับมาดีกับคุณน่ะ ทำให้เกิดการทะเลาะหรือการเข้าใจผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยก็ได้ ตัวเขาเองนะ บางครั้งเขารู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไว้กับคุณในตอนเนี้ย หรือนะ การกระทำที่เขาทำร้ายคุณไม่ว่าจะเป็นการ พูดจาไม่ดีใส่ ทำการกระทำบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจคุณให้คุณต้องเจ็บเป็นสามดาบอะ ตอนนี้แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของเขาว่าเขารับรู้ความเจ็บปวดนั้น <chuckles> เขารับรู้ความเจ็บปวดนั้นเหมือนกับเขาอาจจะโดนเองก็ได้ คำพูดบางคำหรือการกระทำบางอย่างที่เขาเคยทำกับคุณน่ะ มันเกิดไปเกิดขึ้นในฝั่งเขา ซึ่งอย่างเช่นแม่หมอจะยกตัวอย่างว่า ถ้า ถ้าคุณเคยทำดีกับเขาอย่างเช่น เอ่อ ยังไงดีอะ เหมือนเราไปคอมเมนต์บางอย่างในเฟซเขาแล้วเขาแบบ ทำเป็นไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว แล้วเขากำลังเจอคนอื่นกระทำ อันนี้คือยกตัวอย่าง เหมือนกับที่คุณโดนกระทำ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการที่ว่าเขาทำสิ่งใดเขากำลังได้สิ่งนั้นกลับคืนไป แล้วเขากำลังจะตื่นว่า อ๋อ นี่คือผลแห่งการกระทำที่เขาได้ทำเอง เขากำลังโทษตัวเองด้วยเหมือนกันว่า ก็เขาทำเรื่องแบบเนี้ย เหมือนกับเขาต่อว่าต่อขานตัวเขาเองเหมือนกันนะว่า มันเหมือนเขาทะเลาะในใจอะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นอะ อุ๊ย เด็กมา เดี๋ยวปิดหน้าก่อน น้องพี่ทำกล้องอยู่ ตั้งกล้องอยู่ เดี๋ยวเข้ากล้องนะ <laughs> เดี๋ยวเข้ากล้องนะลูก <laughs> โอเค มาโผล่ใน YouTube <laughs> ปิดหน้าไปหน่อยอีกละ เขาไม่ว่าหรอกนะ อ่ะ โอเค คราวนี้ แม่หมอตลกจัง โอเค เขา เขารู้สึก แม่หมอรู้สึกว่า ใน ในหัวสมองเขาอะ เขาทะเลาะกับตัวเขาเองด้วยนะ พลังงานเนี้ยมันเหมือนผู้ชายที่เป็นแบบมอง มองตัวเอง แล้วก็ว่าตัวเองว่าทำไมแกเป็นคนแบบนี้วะ เหมือนว่าตัวเองว่าทำไมแกต้องทำแบบนี้กับเขาวะ ทำไมแกคิดอะไรอยู่ที่ทำวันนั้นเนี่ยถึงเลือกทำกับพวกคุณแบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแต่เขาก็ไม่ได้ทำยังไม่ดีขึ้นนะ คนคนนี้ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะ เหมือนพยายามที่จะทำให้ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่ยิ่งทำยิ่งแย่อะ เออ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นอะ แล้วเขาจะทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม เขาจะทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม เขาจะทำ แปดเหรียญ แต่คนคนนี้จะเงียบก่อนนะพวกคน เขาจะเงียบก่อน เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาเอาเวลาทุกอย่างไป ไปโฟกัสที่การงานเพื่อที่จะลืมความเครียดทั้งหลาย ไปมุ่งหวัง ไปมุ่งทำในสิ่งที่แบบที่ตัวเองต้องทำก่อน หาเงินหางานอะไรของเขาก่อนอะ แล้วแม่หมอเปิดไปเลย เขารู้สึกว่าตอนนี้เขามองคุณไม่ออกละ เพราะว่า The High of High Priestess เขารู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกว่าคุณดูยาก แล้วคุณไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมายอมเขาอีกต่อไป ตั้งแต่ Queen of Wands แล้วเห็นปะ คุณเอาจริงเอาจัง แล้วถ้าใครก็ตามที่เคยทำร้ายคุณน่ะ แล้วจะกลับมาทำร้ายซ้ำๆอ่ะ คุณไม่โอเค คุณรู้สึกว่าถ้าเธอทำฉันกลับอย่างที่เธอเคยทำแบบเดิมซ้ำๆ คราวนี้ฉันจะเล่นเธอให้แสบ แล้วฉันจะไม่นิ่ง ฉันจะไม่เฉยนะ ฉันจะเอาคืน พลังงานของเขาคือ แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของการ เขา เขากลัว มันจะเรียกว่ากลัวไหมไม่รู้นะ แต่พลังงานมันเหมือนกับกลัวนั่นแหละ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเอาจริงอะ แล้วคุณเป็นคนพูดจริงทำจริง คืออย่ามาทำฉันนะ ถ้าทำฉันก่อนฉันเอาจริงแล้วนะ นี่คือคุณ เขาเครียดนะคุณ สเตรนจ์ เขารู้สึกว่าคุณไม่ยอมจริงด้วยอะ มันเป็นพลังงาน เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ตอนเนี้ย มันเหมือนคุณไปก่อกวนหัวสมองเขา แล้วเขาคิดวนเวียนซ้ำๆว่าในอดีตเขาเคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ เขาเลยต้องมาเจอเรื่องราวแบบเนี้ย นะเขารู้สึกนึกถึงคำพูดคุณบางอย่างที่เกี่ยวกับการกระทำของเขาอะแล้วมันวนเวียนอยู่ในหัวออกไม่ได้ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกโทษตัวเองแล้วเหมือนกันว่าเออมันคงจริงสินะที่เราทำแบบนั้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วยังไงต่อ เขาอะอยากจะปรับความเข้าใจนะจริงๆลึกๆแล้วเขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะสองเหรียญแต่เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณคุณโกรธอะคุณไม่พอใจเขาหนักมากอะแล้วเขาไม่รู้ว่าการที่ปรับความเข้าใจในเวลาเนี้ยมันจะเป็นเวลาที่เหมาะสมไหมในการที่จะ ในการที่จะปรับความเข้าใจกับคุณเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งหรือว่ายังทำอะไรมากไม่ได้เสียงฉีดน้ำดังนิดนึงนะเพื่อนเพราะว่าอยู่ด้านหลังเป็นที่ล้างรถนะคะอ่าแล้วเขาจะทำไงต่อไป เขารู้สึกเจ็บปวดนะเพราะว่า ตอนนี้พลังงานการโดนประณามหรือว่าโดนว่าโดนห้าดาบอ่ะคือการโดนสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณต้องเจ็บปวดอ่ะ เอาง่ายๆนะพลังงานวันนี้คือเขาเคยทำสิ่งใดกับคุณไว้อะเขากำลังได้รับสิ่งนั้นแหละเหมือนกันเลยถ้าเขาคุณเคยเจ็บปวดกับคำพูดของเขาคุณเคยเจ็บปวดกับการกระทำที่เพิกเฉยของเขาหรือทำร้ายคุณหรือว่าตั้งใจทำให้คุณขายขี้หน้าอับอายตอนนี้คนคนนี้กำลังเจอเรื่องราวอย่างนั้นอยู่ไม่น้อยไปกว่าคุณคุณถ้าคุณได้รับรู้บางคนเป็นแบบนี้ถ้าใครได้รู้ได้ได้รับรู้ข่าวเขาจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดเขากำลังโดนนะคะจริงๆแล้วตอนนี้เขากลับมานึกถึง The Lover The Lover คือคนที่แบบลัคนามิถุนก็เข้ามานะคะลัคนาราศีมิถุนเขานึกถึงคนที่เคยดูแลใส่ใจเขาห่วงใยเขาอย่างใจจริงอ่ะเขารู้สึกว่าเขาทำร้ายคนที่ดีกับเขาอ่ะตอนนี้มันมีพลังงานของการสำนึกผิดนะแม่หมอเขาว่าเขาสำนึกผิดเห็นปะล่ะ The Devil แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไขทางออกหาทางออกอย่างนี้ได้ไงเขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอยากให้คุณรักเขาห่วงใยเขาเหมือนที่เคยเป็นจะในรูปแบบไหนก็ตามแต่คุณเป็นความรักที่แบบรักรักอย่างจริงใจรักรักแบบที่ไม่ได้คิดจะทำร้ายเขาอะ เออนั่นแหละแต่เขากลับทำร้ายเลือกที่จะทำให้คุณต้องเจ็บคราวเนี้ยใจลึกๆเขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาแต่การกระทำของเขามันผิดไงแทนที่เขาจะมาปรับความเข้าใจกับคุณดีๆอะเลือกที่จะสร้างดราม่าทำให้คุณโกรธก่อนเพื่อที่จะไปปรับความเข้าใจซึ่งมันผิดบางคนก็บล็อกคุณบางคนก็ทำร้ายจิตใจอย่างอื่นเพื่อที่จะดึงคุณกลับนั่นแหละแต่หาเรื่องทำไม่เป็นพอทำไม่เป็นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ยังไง Devil เกิดขึ้นที่ฝั่งเขาเขาทรมานเพราะเขารู้สึกแล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดนะที่เคยอยู่เคียงข้างเขาเสมอคือสิบถ้วยอ่ะ คุณดีที่สุดเลยคุณแบบ ช่วยเหลือดูแลเขามาตลอดอ่ะแต่เขาทำเองเขาพลาดเองอ่ะแล้วตอนนี้เขาจะเขาจะเขาจะยังไงก่อนมันมันยากที่จะแก้ไขอ่ะ เห็นป่ะเทวดาหิ้วปีกแล้วแต่คนนี้ได้เยคนนี้แต่คนนี้ได้เทวดาหิ้วปีกว่า เหมือนเขารู้สึกว่าเขาต้องชดใช้กรรมกับสิ่งที่ทำไว้อ่ะแล้วแม่หมอเชื่อว่าเขาตื่นนะเพื่อนตื่นในลักษณะที่ว่ารู้แล้วว่าผิดรู้แล้วว่าทำรู้แล้วว่ากำลังรับกรรมเนี่ยแล้วเหมือนกับว่าบางครั้งคุณต้องใจแข็งเพื่อที่จะปล่อยเขาอ่ะ ให้ได้รับวิบากอันนั้นนะคะคุณอาจจะต้องใจแข็งเพื่อที่จะให้เขาอะรับรับกับสิ่งที่ที่เจอนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำเอาไว้ เขาก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ถ้าการกลับมาของคนคนนี้กลับมาช้า ก็ขอให้รับรู้ไว้เถอะว่ากำลังรับกรรมอยู่ ให้เขาไปชดใช้ก่อนนะ คุณก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เทวดาเกิดขึ้น คนคนนี้จะนึกถึงวันที่คุณเป็นฝ่ายดูแลให้ความสุขช่วยเหลือทุกอย่างให้แก่เขา แต่เขาเลือกที่จะไม่เคยให้อะไรหรือว่าใส่ใจรักษาสิ่งดีๆนั้นเอาไว้เลย จนวันนี้สูญเสีย พอสูญเสียแล้วจะกลับมามันยาก ยากกว่าเดิม แล้วเพราะว่าคุณน่ะ มันมีแผลในใจเนาะ มันเป็นความโกรธ จะเรียกว่าแค้นก็ไม่แค้น เพราะคุณก็เป็นพยายามแบบค้นพบการปล่อยวางและสัจธรรม แต่สำหรับบางคนก็ยังมีความโกรธเคือง สิ่งที่เขาฝาก ฝากความช้ำเอาไว้ให้เราอะเนาะ มัน มัน มันหนักหนาสาหัสเลยทีเดียว ตัวเขาเองเป็น The Moon ในวันนี้เขารู้สึกอ้างว้างว่างเปล่า ไม่มีใครเข้าใจเขา แล้วก็เขาก็ไม่เข้าใจตัวเขาเองด้วยว่าที่ผ่านมาเขาทำแบบนั้นเพื่ออะไร ทำไมเขาไม่เลือกที่จะคุยกับคุณดีๆ ทำไมเขาถึงสร้างเรื่องราวทำให้คุณห่างกันไปทุกที และทำให้สิ่งที่ ที่เขามองคือ The Moon นะมันความเศร้าความเหงาความเดียวดายอ้างว้างนะ คุณปล่อยให้เขาเดียวดายเลยแหละ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สงสารคนคนนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะการกระทำของเขาอ่ะ คุณอภัยให้แล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขาไม่เคยที่จะรักษาหรือว่าเยียวยาหัวใจคุณได้เลย คุณเลือกที่จะปล่อยมือเขา แล้วคนคนนี้มันยากนะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ย เขาเจ็บปวดเก้าดาบ เขารู้สึกกินบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับกับการกระทำของตัวเอง มันเหมือนบางคนไม่ได้ตื่นเพราะตัวเขาเองนะ แต่ตื่นเพราะมีบางอย่างบอกต้องเธอต้องตื่นได้ละ ถ้าเธอยังเป็นคนแบบนี้อยู่ เธอจะไม่มีความสุขและไม่สำเร็จใดๆเลย คนที่ทำกับคนอื่นจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี และต้องการให้คนอื่นเจ็บปวด หรือว่ามีความสุขกว่าเขาไม่ได้เนี่ย คนคนนั้นจะต้องแบบรับวิบากนั้นอย่างหนีไม่พ้นน่ะ แม่หมอรู้สึกพลังงานเป็นแบบนั้น โอ้ย Tower เฮ้ยมันมีพลังงานบางอย่างที่คนคนนี้กลับมาแล้วมาสร้างเรื่องสร้างราวให้คุณโมโหอีกครั้งก็ได้นะเพื่อนๆ ระวังหน่อยนะ ถ้าใครบางคนที่เป็นคนที่คุณเคยรอคอยหรือรักเขาหรือห่วงใยเขาอะกลับมามันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เขาอะต้องไปชดใช้อะยังไม่เสร็จอะคือวิบากกรรมเนี้ยมันเหมือนยังไม่จบอะเหมือนกับว่าพอเขาจะดึงคุณกลับอะเขาตั้งใจอะแม่หมอรู้สึกว่าเขาตั้งใจอะจะกลับในชีวิตของคุณและทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอะแต่สิ่งที่เขาทำอะเขาทำผิดแผนอะทำให้มันพังอะเข้าใจป่ะแผนที่เขาวางไว้เดี๋ยวคุณจะต้องมาง้อเขามาคุยกับเขาดีเหมือนเดิมกลายเป็นว่าคุณโมโหโกรธเกรี้ยวเขาแล้วพังหนักกว่าเดิมคราวเนี้ยมันเป็นงานยากที่เขาจะกลับมาแม่หมอรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าแย่แล้วมันมันพังพินาศนะไม่ใช่ปังปุริเยนะปังไม่น่าเลย <laughs> เขารู้สึกถึงเก้าดาบเขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สิบดาบนะเขาเจอสิบดาบเลยนะเพื่อนเขาเจ็บนะสิบดาบไปอยู่ที่ฝั่งเขานะสิบดาบอยู่ที่ฝั่งเขาเก้าดาบก็อีกเนี่ยแม่หมอไม่เปิดฝั่งคุณมานานแล้วนะ เก้าดาบ เครียดวิตกกังวลกับสิ่งที่ตัวเองทำ รู้สึก รู้สึกแย่ คนคนนี้แย่มากเลยนะเนี่ย แย่มากๆแล้วอะ ตัวเขาเองดิ่งมากแล้วอะ คือไม่ไหวแล้วอะ เขาไม่รู้ว่าจะเอา เอา เอายัง เอายังไงกับชีวิตเขาดี หรือว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขาดีอะ เพราะเขาเหมือนกับเขาพยายามอยากจะดึงคุณกลับ แต่เขาเลือกที่จะไม่ ไม่ ไม่พูดดีๆกับคุณไง ทำบางอย่างให้คุณโกรธอะ เพื่อที่จะให้คุณทักเขาไป แล้วพอคุณ คุณขึ้นน่ะ คุณขึ้นแล้วคุณโกรธจริงอะ มันกลายเป็นว่าคนคนนี้ไปไม่ถูก เพราะว่า Tower พังพินาศเลยนะ พังพินาศแล้วคุณก็เหมือนกับว่าคุณไม่รักเขาแล้วอะ ความรู้สึกคือแบบ ใจเขาอะ หนึ่งถ้วยอยู่ฝั่งเขาอะ เขายังรู้สึกรักคุณอยู่ ยังมีใจให้คุณอยู่ แต่คุณน่ะ แม่หมอรู้สึกว่าชิลแล้วอะ ตั้งแต่ The Fool อะ ไม่รักแล้วอะ คือแบบไม่ไหวเห็นไหม คนคนนี้อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์เพราะเป็นห้าเหรียญ จะกลับมายังไงในเมื่อมันพัง เขารู้สึกว่ายาก ยากมาก ตอนนี้รู้สึกว่าคุณเอาจริง รู้สึกว่าคุณไม่อยากได้เขาแล้วอะ คุณไม่ใจดีกับเขาแล้วอะ เฮ้ย พลังงานวันนี้ค่อนข้างดีนะเพื่อน เขาอยากให้คุณติดต่อและให้โอกาสเขาไป พูดกันดีๆ แต่จริงๆแล้วแม่หมอรู้สึกว่าเขานั่นแหละเลือกทำเรื่องราวทำให้เรื่องทุกอย่างมันพังลง เพราะการกระทำของเขาอะ เขาเจ็บปวดนะ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้น แล้วเขาจะทำอะไรอีกไหม เขาอยากได้โอกาสจากคุณ แล้วเขาอยากจะ จะ จะอธิบายทุกอย่างนะว่าไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่เธอคิดอะ ตอนแรกฉันทำแบบนั้นก็จริง แต่ว่าสิ่งที่ฉันทำต้องการให้เธอกลับมา แต่ไม่คิดว่าการกระทำของตัวเขาเองอะ ทำให้คุณแบบทนไม่ได้ เกลียด โกรธ หนักเข้าไปอีก ซึ่งแบบรู้สึกว่าเกลียดมันมีความแค้นใจหรือว่าโกรธว่าเธอหยุดทำสิ่งแบบนี้กับฉันได้แล้วนะ ถ้าเธอไม่หยุด หมายถึงคุณนะนะ ถ้าเธอไม่หยุด ฉันจะไม่ยอมแล้วนะ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้อภัยเธอ แล้วถ้าเธอทำร้ายฉันซ้ำๆแบบเดิมซ้ำๆ เราจะต้องเห็นดีกันอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอรู้สึกเป็นพลังงานแบบนั้น Temperance คนคนนี้จะต้อง จะต้องให้เวลาเขาในการปรับเปลี่ยน บางคนจะมีการโอกาสได้กลับมาคุยกันในเดือนธันวานี้แหละ แต่การกลับมาคุยครั้งนี้คุณดูดีๆนะ ว่าเขามาจริงๆเขาต้องการดึงคุณกลับไปด้วยความ ความแบบกลับไปดีกัน แต่การกระทำของเขาอ่ะ มันเหมือนย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาต้องการไง ทำให้คุณโกรธก่อนเลยทำให้เรื่องราวมันพังแทนที่มันจะกลับมาดีกันเร็วๆ หรือว่าดีกันง่ายขึ้นอ่ะ ยากขึ้นกว่าเดิม กลายเป็นว่ายากขึ้นกว่าเดิม แม่หมอต้องเตือน เพราะ Temperance คนคนนี้จะต้องรู้สึกบางครั้งบางคนวิงวอนต่อเทวดาประจำตัวหรือวิงวอนต่อพระเจ้าที่มองไม่เห็นอะไรของเขาอะว่าให้คุณใจเย็นลงกว่านี้ได้ไหม ขอให้คุณอย่าได้ยอมหักไม่ยอมงอ คือตอนนี้คุณยอมหักไม่ยอมงอเข้าใจป่ะ คุณ คุณไม่ไหวไง คุณรู้สึกว่าไม่เอาก็ได้ แต่คนคนนี้อ่อนกว่าคุณนะ ตอนนี้เขาใจเขาปวกปวกเปียกมาก ทรมานกับสิ่งที่ตัวมันเกิดขึ้นมากๆ Temperance ก็ทำตัวเองก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้คุณเป็น เขามองคุณเป็น The Empress แล้วอะคุณอยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผย คุณอยู่ได้อย่างไม่มีเขา แล้วคุณพร้อมที่จะมีพรรคพวกที่จะแบบรุมประณามเขา แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะ ว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่เคยทำร้ายเขาอะ เพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวสิ่งใดอะ เพราะเราทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเราไม่เคยทำร้ายใครอะ คนอย่างเขาต่างหากที่จะต้องโดน เพราะว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ ที่มันควร ควรแบบ ควรให้ค่าหรือควรที่จะยอมรับในการกระทำอะ มันเป็นสิ่งที่ต้องโดน โดนเทวดาท่านแบบ ดลจิตดลใจให้ได้รับรู้ว่าการกระทำของเธอมันไม่ไม่ดีนะ มันมันไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคุณเป็น The Empress ไปแล้ว คุณไม่ได้มานั่งยืนมองสิ่งที่เขาเป็นแล้ว คุณรู้สึกว่ามีเขาหรือไม่มีเขาคุณก็มีความสุขได้ แล้วบางคนก็คือไปโฟกัสในเรื่องความสำเร็จของตัวเองอะ happy ไปแล้วอะ เขาแบกความรู้สึกนะสองไม้เท้า เขายังแบกเก็บความรู้สึก เรื่องราวเก่าๆอะเอาไว้อยู่บนหลังบนบ่าเขาอยู่เลย กลายเป็นว่าตอนนี้พลังงานเขาค่อนข้างทรมานและเจ็บปวดกับสิ่งที่ตัวเองกระทำ และคนคนนี้ในตอนจังหวะที่แม่หมอรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เขาเคยจะไปเลือกคนสองคนสิ่งสองสิ่งหรือต้องปล่อยมือคุณอาจจะไปเลือกคนอื่นไม่ว่าจะเป็นมือที่สาม คู่แข่งของคุณจริงๆหรือว่าแม้แต่เป็นพี่เล่นเขาเป็นพี่น้องเขาหรือครอบครัวเขาแล้วไม่เลือกคุณตัดคุณออกไปคนคนนี้ก็ให้น่าเห็นใจนะมันเหมือนกับเขารับภาระรับคนกลางอะเนาะรับบางอย่างไว้แต่ว่าเขาเขาแทนที่เขาจะดูแลสองสิ่งให้มันดีเขาทำไม่ได้ไงเขาเลือกปล่อยคุณแล้วแม่หมอรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่เหลืออะไรเพราะว่าการเลือกของเขาอะสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เขาต้องจบกับทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีนะถ้าเกิดเป็นเรื่องของรักสามเศร้ากลายเป็นว่าเขาคนนี้ไม่เหลือใครเลยสักคนเดียวตัวคุณก็ไม่เอาอีกคนก็ไม่เอาก็ได้นะแล้วก็มีพลังงานของเดทคือการจบแต่เขาอยากจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะเห็นปะเขาอยากให้คุณให้อภัยเพราะว่าเดทอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นความเศร้าเนาะมันเหมือนมันเหมือน ธรรมชาติที่แม่หมออัดอัดคลิปเนี่ยแหละมันเหมือนแบบความความสงบสุขคืออยากให้ความสงบสุขคืนกลับมาค่ะนะคะเพื่อนๆแต่ตัวเขาเองอ่ะเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาทำนะว่าเขาเคยทำไม่ดีกับคุณมันเลยต้องเป็นเรื่องราวแบบนี้เพราะเขาเจ็ดดาบเขาไม่เปิดเผยความรู้สึกเขาไม่เคลียร์ใจกับคุณนั่นแหละคือตอนนี้คุณคุณเป็นแสงสว่างหรือว่าเป็นความสุขจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาเขาแล้วตอนนี้รู้สึกว่าคุณดูดีกว่าเดิมก่อนที่เขาจะแยกจากอีกด้วยซ้ำไปแล้วคนนี้จะได้กลับมา reunion ไหมเนี่ยขอหนึ่งใบเขาจะกลับมานะคะในวันที่ในวันที่เขาพร้อมเขาอยากจะกลับมายังไงเขาก็กลับมานะคนคนนี้นะแต่ว่าคุณจะเอาหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันต้องทะเลาะกับตัวเองก่อนไงตัวเขาก็ต้องทะเลาะกับตัวเองก่อนเพราะทำวีรกรรมไว้เยอะทรมานคนคนที่ทรมานคุณดูไพ่ดิอยากกลับมาอยากอธิบายเหตุผลอยากขอโอกาสอีโก้แรงต้องต่อสู้กับใจตัวเองแล้วต่อสู้กับการกระทำในอดีตของตัวเองก่อนถึงจะกลับมาได้เห็นปะดูดิมันรู้สึกทรมานไหมล่ะรู้สึกว่าทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับคุณทะเลาะคนรอบข้างทะเลาะไปทั่วเลยคนเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นคนนิสัยแบบนั้นนะนะแล้วจนวันนี้นะคุณดูนะจนวันนี้นะคุณเป็น The Sun เขาอยากได้ The Sun ของเขากลับคืนมาเขาอยากได้พลังงานดีๆอยากได้ความสุขเหมือนที่เขาเคยมีกลับคืนมาซึ่งวันนี้คุณไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่นั้นคุณคุณปล่อยเขาไปเลยคุณรู้สึกว่าจบก็จบไม่เป็นไรเพราะฉันเป็น The Sun ในตัวฉันเองอย่างเงี้ยเขาอยากกลับมาแน่นอนนะเพื่อนๆนะขอไพ่ใต้สำรับ King of Swords เขากำลังจะตัดสินใจที่จะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะเขาเครียดเขาเครียดมากแล้วทุกอย่างเป็นบทเรียนเห็นไหมอยู่บนกองหนังสือบทเรียนที่ที่ที่แบบ อันล้ำค่าที่เขาจะไม่มีวันลืมเลยกับสิ่งเนี้ย ถ้าเขากลับมาเขาจะต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม นะ เขาจะต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ไม่งั้นเขาจะ เขาจะ เขาจะต้องทุกข์อะ แล้วอยู่กับ กับสิ่งที่ตัวเองทำแบบนี้แหละ ไม่มีใครที่จะแบบ ให้โอกาสเขาอีกแล้วอะไร ในความคิดแม่หมอนะ โอเคนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อ้อ ดูโฆษณาให้แม่หมอด้วยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์หรือสั่งของ สั่งซื้อของนะ add ไลน์มาที่ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็แม่หมอมี pendulum นะ ที่เป็น rose quartz แล้วก็เป็น coralline สีฟ้าที่แม่หมอใช้อ่ะ มี pendulum ขายให้ด้วยนะ และมีเทวรูปองค์เทพ ใครอยากดูอะไรก็ไปติดตามกันได้นะ ไปถามทักในไลน์ก็ได้ หรือว่าไปตามใน ไอ จี ด้วยก็ได้ แม่หมอลงสินค้าไว้นะคะ ไอ จี ใช้ชื่อ Nilin Tarot88 เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ